ผู้ใดฝัน
แม่
โอ้
พันแล้วก็ให้เพิ่นไปตีเอา
ฝันวันที่เท่าใดค่ะ
พันประมาณวันที่สิบเจ็ดวันที่สิบสิบสิบสี่นี่นะผัน
ฝันมีแต่เลขมัก
มันแต่เลขมากข่อยบ่ได้พันไงนะ
บ่ได้แม่นเลขฝัน
บ่ข่อยก็ยังว่าอันย่าเพิ่นไปเขาศีลเพิ่นบอกข่อยตาเพิ่นบอกข่อยตั้งแต่อัน
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเอาเงินให้สองร้อย
โอ้หนูมาแต่แรกๆเนาะ
อืมมาแรก
มาแต่แรกๆเนาะ ก็เลยบ่ได้บ่ได้มาปลาย
ๆบ
ปลาย่วิกเนาะ
บ้านนี้ก็เลยพันบาท
ค่ะ
พันเขาเอาหนูนั่นมาขายให้หนูสองโต
อืม
สิขายจักบาท โอ้ยยี่สิบเท่านั้นบ่
อืม
คันยี่สิบน่ะข่อยบ่ซื้อยี่สิบห้าก็จังสิซื้อข่อยว่า
อืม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 
คือเจ้าสิซื้อยี่สิบห้าบ่เขาเออก็เออนำน่ะบ้านนี้ผู้ชายเพิ่นเอา
อืม
เอาป้าไปใส่กับหนูซะเพิ่นว่า
ค่ะ
หรือป้าสมเจ้าสิตีว่าจะได้ล่ะ
อืม เอาปลาไปใส่กับหนู
เอาป้าไปใส่กับหนูเขาเลยบอกเพิ่นว่า
ว่าจะได
อุ้ยป้ากับแปดเต็งข่อยว่า
ค่ะ ปลาก็เป็นแปด
เป็นแปดแล้วเพิ่นให้กูแล้วอันหนูสองตัวน่ะเพิ่นเพิ่นขายยี่สิบห้าบาท
โอ้
ก็เลยเอาไปใส่กันล่ะสู้ข่อยว่า มันสิบอกแปดหาสองน่ะข่อยว่า
ปลา ปาดยาย
ข่อยบอก
เลขเจ้าเขาสามตัวเพิ่นบ่เดี๋ยวนี้
บ้านนี้เพิ่นก็เลยไปซื้ออัน เบาเบาจังมื้อนี่
ค่ะ
เพิ่นก็ไปเลยซื้ออันเลขลาว
อืม
เลขลาวเพิ่นมาออกอัน แปดสองบ่ เฮ้ยมัน
จำบ่ได้งวดนั้นใด
หมดว่างั้นแล้ว
หลังจากหันมาแม่นบ่
หลังจากหันน่ะจังมาออกเลขไทย้นี่
โอ ค่ะ
บ้านนี้โซกันที่ซื้อเลขอันนี้
แปดโอ้ มันออกก่อนเลขไทยแล้วมาออกเลขไทยอีก
มันออกก่อนบาทจังมาออกเลขไทยบาท
แม่นแม่นแม่น
ออกเลขลาวจัง กลางคืนจังหมดนี่ล่ะ
บ่แม่นได้ทั้งทะลาวทั้งไทยบ่
บ้านนี้ มื้ออื่นเช้ามา ซื้อตัวกูว่านี่ล่ะข่อยว่า
ยายบอกให้ซื้อตัวที่ยายว่า
ซื้อตัวนี้ล่ะว่า
ตัวที่ว่าอัน
พันอันเห็นหนูเห็นอันนี้
แปดห้าแปดสองห้านั่นบ่
แปดสองอ่ะคนก็นั่งอยู่นี่หลายหลายหลาย เอาซื้อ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 เพิ่นว่าพากันซื้อเด้อข่อยว่า
ป้าเจ้า เจ้าบอกเพิ่นซื้ออัน
บอกแต่ว่าคนน่ะร้านต้องหักแต่ว่าคนน่ะบ่ซื้อเลย
สามตัวเลยบ่ อื
คนไปซื้ออัน
ม
บาตีนเอามาซะนี่ <laughs> ซะได้อาพังว่า
อ่า
นอนในเถียงน่ะกลางเว้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาใกล้ไปเขาหลุดว่า
อืม
เลขสิออกแล้ว สองหาศูนย์เพิ่นว่า
หืม
เลขสิออกแล้วสองหาศูนย์เพิ่นว่า
ผู้ใดฝันนี่
ข่อยไปหน้าน่ะพันกลางเว้นพอแม่นซื้ออีกแล้วเอเลยอีก
ฝันอีก เอาเขาทั้งบนทั้งล่างเพิ่นบ่เดี๋ยวนี้
บัดออกแล้วบัด มาซื้อ <laughs> อยู่เฮือน
ป้า
อาลงมาถามนี่อาว่า
บ่
ไปยงตัวซื้อแล้วมอเพิ่นเลขออกหาศูนย์
อ่า
ป้า
เดี๋ยวเจ้าได้ซื้อบ่ให้คุณยาย
บ่ได้ซื้อหักเขียนไว้
ป้า
สอง ศูนย์ห้าอันเพิ่น
เขียนไว้แต่บ่ได้ซื้อ
เขียนไว้แต่บ่ได้ซื้อ
คือเสียดายแท้อันบัดเฮาบ่ได้ลงคลิปผัดออกทั้งบนทั้งล่าง
มาข่อย จัก เอ้ยล่ะอันเพิ่นมานับเงินให้หมื่นหนึ่งโอ้ยตบมือปื้อไป
<laughs> โอ้ข่อยมาเหลือใจแห้งแท้เนาะบาดนี้
อืม
บัดยามสิได้บัดซื้อนำผัดบ่
บ้านนี้นั่น เพิ่นว่ามื้ออื่นมันสิออกเนาะ
ถูกเลย
ออกมื้ออื่นเนาะ
ไม่ มื้อนี้วันที่สิบห้า มื้ออื่นเลขออก
ก็จังว่า
จังวะ
มื้ออื่นสิบหกมื้ออื่น
แม่น
แม่น
เอามื้อนี้เอาดีๆก็ดูว่าจั่งใด
เพิ่นว่าจังซี่บาดนี้ เพิ่นได้ยินเพิ่นว่า
ว่าแนวใด
เพิ่นมาถามข่อย อีแม่เจ้าสิซื้อตัวใดกูสิซื้อนั่นห้า แปดศูนย์กูสิซื้อข่อยสิซื้อแปดห้าห้าแปดเพิ่นว่า
ยายนี่สิซื้อตัวใดเกาะ
ข่อยสิซื้อห้าแปดศูนย์ข่อยน่ะ
ห้าแปดศูนย์
แปดศูนย์เพิ่น
ศูนย์แปดห้าบ่
ห้าเออเพิ่นนั่นสิซื้อ ห้าแปดข่อยสิซื้อเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นสิซื้อห้าแปด
ห้าแปด
ป๊าด บัดนี้อัน
กับข่อยว่า
มันได้มาแต่ไสเลขตัวนี้ค่ะ
อันตัวนี้
ตัวนี้ละ
ตัวสิซื้ออยู่เดียวนี่
แมน
ฮะ เออ
แม่หยัง
เพิ่นเพิ่นซื้อน้ำเจ้า
อีหยังขายหยังจิรอ โอ้
เพิ่นสิเมื่อมื้ออื่น
โอ้เพิ่นสิกลับบ่
เออเออเออ
เอายาย
เอาไว้เราฟังก่อน
<laughs> โอ้เอาจิรอมาให้
บ้านนี้ บ้านนี้เพิ่นถือเงินแสน
ค่ะ
เพิ่นก็ไปจ้างรถแห่
เดี๋ยวเดี๋ยวถือกนั่นถือกหลายปานใดเกาะ
ถือแสนแสนเท่าได้นอ
แสนกว่าบ่
แสนกว่าถือ
ป้าดถือกนี่ถือกตัวใด ถือกตัวใดแน่
แน่กระตัวเดียวนี่แหละมันซื้อ
ถือกตรง แปดหาสองหมายความว่าเราซื้อกลับไปกลับมา
ซื้อ ตัวนี้นั่นมันหลายวันนี้บ่มันก็มาซื้อเลขสองตัว
สองตัวแล้วถือทั้งบนทั้งล่างบ่
บ่ซื้อเลขสามตัวนี่แม่ล่ะก็มาซื้อเลขสามตัวมาซื้อเลขสองตัวนี่แม่
อ๋อ หมายความว่าที่ว่ายายฝันนี่เพิ่นเอาความฝันของยายไปซื้อนี่เนาะหาแปดสองห้า
แปดสองห้า
แล้วก็กลับไปกลับมา
เอาไปกลับมา
แปดห้าสองคือถือตรงๆได้แสนกว่า
ถูกตรงๆเลย ได้แสนกว่า
โอ้
โทรบอกผัวผัวหาวว่าซั่นบาท
บ่
บาดนี้เพิ่นสิเฮ็ดบุญหายาเพิ่นบาด
อีหยังจ้างรถแห่ได้ยินว่าจ้างรถแห่บ่เมื่อกี้
จ้างรถแห่ จ้างแล้วย่างแล้ว
จ้างตอนใดอันนี้
จ้างแล้วอัน เพิ่นก็
แห่หม้องใด
บ่เพิ่นสิเฮ็ดเรือนยาเพิ่นน่ะแม่
จ้างแล้วแต่บ่ทันได้แห่
บ่วันที่อันพุ่นละปีใหม่พุ่นละ
อยู่ไสแม่
เพิ่นสิตั้งกันเห็นอยู่บ่เฮือนป่าเพิ่นหมองที่ข่อยนั่งขายข้าวโพดน่ะ
เห็นโอ้สิไปเฮ็ดจังหันบ่
นั่นล่ะ คันบ่ คันบ่ตั้งหันก็สิแม่นตั้งอยู่โคกกลางพุ่นล่ะ
โอ้ ยถูกจนได้จ้างรถแห่พี่น้อง
จ้างแล้วเรียบร้อยแล้วรถ
แต่ว่างวดนี้นี่ได้แล้วเนาะเพิ่นให้ซื้อตัวใดเกาะ
อัน ข่อย
ลูกสาวนั่น
ข่อยเพิ่นนั่นสิซื้อแปดหา
ลูกสาวเพิ่นได้มาแต่ไสคะเลข
แม่ได้ยินแม่เว้าแล้วเพิ่นก็สิซื้อของแม่นั่นสิซื้อห้าแปดศูนย์ของข่อยกับสี่สี่ของข่อยน่ะ
กับสี่สี่
สี่สี่ของข่อย
วันนี้ลูกสาวนี่สิเอาแปดห้า
เพิ่นจะเอาแปดหา
ก็คือคล้ายๆกับว่าเพิ่นก็เอามาจากความฝันของแม่คือเก่าหั่นล่ะ
แม่น
เพราะว่าถือที่ว่าแสนกว่านี่ก็ถือจะถือความฝันของแม่ยง โอ้แน่นอนอีหลี
โอ้ เพิ่นกำลังมาถามตือตาตือตา
ฮะ
เพิ่นกำลังมาถามตือตาตือตาน่ะ
เอาคือมืดแท้แม่ขออนุญาตเปิดแฟลชแหน่บ่เห็นหน้าเจ้า
ป้า
เริ่มตาจักหน่อยแต่ว่ามันมันบ่เห็นหน้ามันมืดแหม โอ้บัดนี้งวดนี้เด้อพี่น้องคือว่างวดที่แล้วกะ
อ่า
แม่ฝันเนาะฝันดีอยู่เนาะ
พันดี หาชุนนะพิจใจหาชุนได้อาจนว่าไปโยงเลยอ๋อแล้วหาชุนพระครับบ่ได้ชื่อ
ผู้ใดฝันเห็นผู้ใดคะแม่
เพราะว่า
นี่บ่เฮือนหลังนั้นบ่
เอออ้ายได้รับนังกันนี่
โอ้เจ้าฝันเห็นเล่า
มอลามาถามข่อยข่อยบอกเวลาฟังว่าพันเด็กหน่อยว่ายางไปนี่ข่อยนอนอยู่เทียงหน้านั่น
อ๋อ ฝันเห็นเด็กน้อย
ค่ะแม่น ทึ่งไข่มันน่ะ
ค่ะ
พันเด็กหน่อยยางไปหรอว่าเด็กออกแล้วสองหาศูนย์กัน
แต่ว่าสองห้าศูนย์น่ะฝันเห็นเด็กน้อยอยู่ทุ่งนาบ่ค่ะ
อยู่ตรงนา
อยู่หน้าเฮาพุ่นน่ะ
ยางใกล้ไปข่อยว่านอนอยู่ในเป้อยู่หน้าในตารางคือเก่าหั่นล่ะค่ะแม่นโอ้แม่นจุ่มเจ้ามาสอข่อยเมียถึก
เจ้าก็บ่สะกิดจักหน่อยเนาะบ่โทรบอกจักหน่อยเนาะแม่
แล้วมาไขไข
ไข่
มาแล้วนอนไขไปบอกให้อ้าฟังว่าเจ้าพันยังได้เพิ่นล่ะ
อืม อืม อืม
โอ้ยพันเด็กหน่อยยางไป
ค่ะ
เด็กออกแล้วได้เพิ่นล่ะ
ค่ะ
สองศูนย์หาเพิ่นล่ะ
อื
เขาเจ้าสิซื้อเขาสิซื้ออันสองศูนย์หาหาศูนย์ศูนย์หา
ม ค่ะ
มาแล้วออก ข้างล่าง
ป๊าดเขาบนเขาล่างตัว
โอ้ ยน่าติดใจนะ
ฝันแม่นปานนี้ก็อุ้ยเจตังกับ
เขาเขาว่านั่น
ผาดคักเฮ้ย
เจ้าคือบ่ซื้อหลายๆคันลูกนั่นซื้อหลายข่อยนั่นบ่เกินสิบบาทเศร้าบาทข่อยว่า
อื ม
โอ้ยนัดเพิ่นอยากให้ จังว่าเพิ่น ถึงงวดนั้นเพิ่นว่าเออถึงงวดนั้นนั่นข่อยได้อยู่ร้อยหนึ่งซื้อร้อยหนึ่ง
อืม งวดใด
งวดนั้นมันออกสองศูนย์ พันเพิ่นว่าเอาเงิน
อืมงวดนั้นเนาะ
เอาเงินสองร้อยยาสิไปซ้ำสินได้บานอีลาวว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้นกล้วยหักเราหักอีหลีต้นกล้วย
อืม อืม
เดี๋ยวนั้นปงขึ้นหาวนี่เนี่ย
ฮักอีหลีบ่ต้นหั่น
หักกลออกเหมือน
โอ
พายุมาแล้วคน
้ ค่ะ
คนเลือสองต้นกำลังขึ้นใหม่
อืมเดี๋ยวนี้กำลังขึ้นใหม่บ่
กำลังขึ้นใหม่ <laughs> คอยลงไป ไปบริบัติใหม่ เสียหยาเสียค่าอ่อยคนเราว่าไปยัง
แสดงว่าอั่นเพิ่นมาบอกอีกเนาะอัน อยู่นาเนาะผีนาเนาะ
แมนแมน
ผีนากลับมาบอกอีกแล้วเนาะ
กลับมาว่าอีกแหละ
โอ
แต่ว่าบ่แมนยาเด้
้ เป็นเด็กน้อย
เป็นเด็กหน่อย
เป็นผีเด็กน้อยบ่แม่
เป็นพี่เด็กหน่อย
งวดนี้เด้ ผีเด็กน้อยมาบ่
บ่ทันได้พันกันยังวะ
อันอยู่พุ่นน่ะบ่ได้ฝัน
อืม
เอาแต่อยู่นี่
เอาแต่อยู่นี่
เอาย้ำแม่ย้ำ
แต่ยังว่าค่อยว่าสิซื้อนั้น ห้าแปดศูนย์ของข่อยน่ะ
อันนี้คือเลข เลขมักเลขฝัน
เลขมักเด้อันนี้
อันบ่มีฝันบ่งวดนี่
บ่ได้พันจักแล้วมื้ออื่นเช้า
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ แหน่มันก็สิทันบ่
มันได้พัน อันซีซีน่ะแม่นอยู่พันอยู่ซีซีนี่
โอ้ซี่ซี่ฝันอยู่
ซีซีอัน พันอัน เขาถามว่ารู้จักเลขเพิ่นอันนั้นว่าซั่นคือเป็นหนาใส่โอ้คือเป็นหลังใส่เพิ่นว่า
ฮะ
เด็กน้อยนั่นเป็นหลังใส่ ผู้นึงเลยว่าเลขเวลาสี่สี่เลขข่อยข่อยว่า
อันนี้ฝันบ่ซีซีค่ะ
พันอันนี้ข่อยหูเมื่อคนข่อยเลยว่าอุ้ยกูสิซื้อห้าสี่สี่ข่อยว่า
อ๋อ ก็คือว่าอันนี้ก็คือฝัน ฝันอัน อันนี้คือฝันเมื่อใดแม่
พันได้หลายมือแล้วได้อัน
บ่
ได้หลายมือแล้ว
ว่าจะได้เกาะฝันเห็นเลขอยู่หลัง
เด็กน้อยนั่นเป็นหลังใส่
ปินหลังใส่
ข่อยว่าคือเป็นหลังใส่ยายข่อยว่าอันความฝันน่ะ
อ่า
เด็กน้อยนั่นเป็นหลังใส่หยัง
ค่ะ ค่ะ
ผู้หนึงหมดถามว่า หุยเลขไว้ละนะเพิ่นว่า
อืม
เลขข่อยข่อยว่า
โอ
เลขเจ้าตัวได้สี่สี่ข่อยว่า
้ ปินหลังใส่เจ้า
เป็นหลังใส่เด็กน้อย
แต่ว่าแม่เห็นเลขบ่
บ้านนี้เขาเลยว่าเลขไผอันน่ะเลขข่อยนี่แหละอันนั้นข่อยว่า
อ๋อแม่ห้องใส่
แม่ห้องใส่
ว่าเลขไผตัวนี้
เออเขาจะถามนั่นว่าเลขไผอันเลขข่อยข่อยว่า
อ๋อ แม่เพิ่น
เลขเจ้าตัวได้เลขข่อยสี่สี่ข่อยว่า
อ๋อเลขแม่ซีซีบัดนี้ที่ว่าหามาแต่ไสแม่
บ้านหากับเด็กน้อยข่อยตีเอาอันนี้
โอ้เด็กน้อยตีเป็นหา
เด็กน้อย เด็กน้อยน่ะมันเป็นหลังข่อยเลยว่าหลังหาข่อยว่า
โอ้
ข่อยเลยว่าอันข่อยสิซื้ออันห้าสี่สี่ข่อยว่า
เด็กน้อยนี่สิเอาว่าหาซีซี
ห้าสี่สี่
เด็กเล็กนะคะ เป็นห้าสี่สี่
แมน
แล้วก็ เอ่อเลขมักแม่นบ่ที่ว่า
เลขมากอันข่อยสิซื้อห้าแปดศูนย์นี่
เลขมักห้าแปดศูนย์โอ้คือเลขดังแท้พี่น้อง ห้าแปดศูนย์บ่แม่
ห้าแปดศูนย์อันนี้
เจ้ารู้จักอยู่บ่แม่ว่ามันดังแต่ได้ห้าแปดศูนย์เขาเจ้าก็ซื้อบ่ได้ละดิ
นักดังมาดังอะคึดอยากซื้อเดียวนี่
ฮะ
ลูก
ได้มาแต่ไสห้าแปดศูนย์นี่
ลูก คึดคึดคึดอยากซื้อ
บ่ได้เกี่ยวกับไผบ่
อืมบ่ได้เกี่ยวกับไผอันนี้
เจ้าบ่ได้เบิ่งในเน็ตในหยังบ่
ฮึบ่จักเน็ตบ่จักเบอร์
จักอินเทอร์เน็ตตัวโนดบ่แม่
อืมบ่มีหยังว่าโทรศัพท์ก็บ่ได้เล่น
บ่ติดต่อไผเนาะ
อืม
บัดเลขออกแล้วก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ พลาดอีกแล้วเฮา
บ่ได้สู้
เวลาเลขเข้าเฮาบ่ได้เลขนำแม่เลย
บ่ได้สู้กับไผอันนี้แล้วแต่ไผสิอันนี้
ฮะ
แล้วก็บ่ซื้อเลขไผอีก
เอาแต่เลขเจ้าของ
แล้วแต่ไผ เอาแต่เลขเจ้าของ
อ่าเขียนเลขอีแม่ก่อนเอาก็เต็มหมดแถวบัดนี้ มีจากหนาบ่อ๋อเขียนใส่หนานี่ ตัวใดก็แม่
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์เป็นเลขชอบบ่
เลขชอบชอบโอ้ที่สุดเลยเลขตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้
แม่ยงด้วยพี่น้อง อืออือ เลขชอบแม่ยง วันที่สิบหก เลขยังแม่
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์กับอีหยังเกาะ
เนี่ย กับห้าสี่สี่
ให้ เอฟ ซี เพิ่นตัดเอาเนาะ
แม่น
สองตัวนี้แม่เน้นตัวใดนี่
อันอันเลขสองตัวน่ะ
แม่น
ไม่เลขสองตัวนั่น มักทั้งสองคู่เลยอยู่หั่นสี่สี่กับมันศูนย์แปดน่ะเดียว
อ๋อสี่สี่กับศูนย์แปดนี่มันบ่
แม่น
ให้เขาตัดเอาเนาะ
จ้า
อ่ะพี่น้องนะคะ เป็นตัวเลขของแม่ยงมาคำแน่จักหน่อย แต่บ่เป็นหยังดอกย่างน้อยก็ได้ตัวเลขไป โอ้ถือหลายเนาะบังหันเนาะ
เออ โอ้แล้วกินข้าวจะผมมาเนาะ
ก็ไปซื้อแก้วมังกรน้ำเพนเพิ่น ยายเพิ่นว่าโอ้ยถือเลขเป็นแสนว่าซั่น
เออ
โอ้ยดีใจนำเด้ก็เลยว่าเดี๋ยวสิมาหาเราอยู่ว่ะ
อืม
มาหาแม่ยงบ่อยู่ดอกเราไปหน้า ต้องมาคำคำงวดนี้เพิ่นฝันบ่หันนี่ลูก
ฮะ
เพิ่นฝันบ่เพิ่นเอาแต่ตัวนี้ตัวเดียว
เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อแต่ต้นนี้เด้
ตัวนี้ตัวเดียว
อืม
เพิ่นบ่ได้ซื้อหลายบ่ตาย
ว้าย
เพิ่นซื้อเลขเพิ่นซื้อ
เพิ่นซื้อเถอะเบิดเทื่อละพัน
เพิ่นซื้อน้อยๆแขนๆสิบ่แม่
อืม
โอ
ตัวได้มัก
้ โอ้ของน้อง
ค่ะ
น้องตายตัวใดก็เพิ่นสิเอา
เพิ่นสิซื้อนั่นห้าแปด
ห้าแปดตัวเดียว
ห้าแปดตัวเดียวอ่ะ
อืม สำหรับของน้องตายเด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ แม่ฝันแม่น ผู้ซื้อเพิ่นคือลูก อ่ะสี่พ่อแม่เบิ่งกันเด้อมาโซ่ให้แน่
นี่เอ้า
โซ่ให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเป็นตัวเลขตัวนี้นะคะ เอฟ ซี ถูกต้องได้เนาะแม่
แม่น
อ่ะ อ่ะพี่น้องเบิ่งนำกันเด้อ อ่ะโอเค เอา สรุปก็คือตัวเลขในงวดวันที่สิบหกสิงหา หกแปดนะคะ เอฟ ซี แม่บอกว่างวดที่แล้วนะเป็นเลขฝัน ได้แปดหาสอง
ไปหนาเช้า
กับเอ่อสองหาศูนย์
ท้องหาศูนย์
เขาทั้งบนทั้งล่าง
เอาทั้งบนทั้งล่าง
บัดนี้งวดนี้ หาแปดศูนย์นี่คือเลขหยังแม่
นี่คิดชื่อจากชื่ออันนี้
อ๋อเลขขึ้นจากซื้อเลขมัก
ซื้อ ตัวตัวซีซีเนี่ยจังพันอัน
ฮะ
อันห้าซีซีนั่นพันอัน
หาซีซีอย่างเป็นเลขฝัน
เป็นเลขพันอัน
ย้ำความฝันนะแม่
อันพัน ผู้เฒ่าว่าอัน
อ่า
เลขเผยเลขเผยพนันเลขค่อยนี่ละค่อยว่า
อืม
เลขเจ้าตัวใดเขาอยากถามเขาว่าซีซีค่อยว่า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเลขพันอัน
อืม อ่าพี่น้อง
อันเพิ่นสิเขาให้นั่น
มั่นใจตัวใดแม่ เจ้ามั่นใจตัวใด เจ้ามักตัวใดค่ะ
อันเลขมักสองคู่เลยก็ยัง
แม่น สองหางนี่เลยแม่นบ่
สองหางเลย
ถ้าแม่นซื้อกัน
แค่มันสิซื้อๆเน้นๆเลยสองอัน
เน้นๆเลยบ่ อ๋ออ่ะพี่น้อง
แปดศูนย์กับอันซีซีนี่
ค่ะ ส่วนว่าลูกสาวที่เพิ่นถือเป็นแสนงวดที่ผ่านมานั่น
เพิ่นสิซื้อนั่น
เพิ่นสิซื้อ
ห้าแปดเพิ่นน่ะสิซื้อ
ห้าแปด
ห้าแปดเพิ่นน่ะ
ห้าแปดแปดห้านะคะ เอฟ ซี เอาเป็นแนว